พวกเฮาเกิดมากับลมหายใจแท้ๆ แต่ว่าบ่เคยเห็นคุณค่าของลมหายใจเจ้าของเอง ก็อย่างว่าเพราะว่าความบ่รู้ เพราะว่าเฮาบ่รู้ เกิดมาเพราะว่าความบ่รู้บ่รู้มาเริ่มตั้งแต่วันเกิดพุ่น เออถ้าพ่อแม่บ่บอกก็บ่ฮู้ว่าเกิดวันใดบางคนพ่อแม่ตาย หมอตาเมียหรือญาติญาติบอก แล้วก็เชื่อไปตามนั้นจะจริงหรือบ่จริงตามเกิด เวลานั้นเวลานี่ก็คือกันบ่จักจริงหรือบ่จริงตามเกิด เพราะว่าเกิดความเกิดมาเพราะว่าความบ่รู้ ก็เลยหาเป็นไปตามตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึด ก็เลยไปหาพึ่งสิ่งอื่น เป็นธรรมดานั่นแหละหาพึ่งสิ่งอื่นนอกจากตนไปฝากความสุข ไปฝากความหวังไปฝากอิหยังต่างๆไปฝากความสุข ความสมหวังความตายใจ ไว้กับบุคคลอื่น ไว้กับทรัพย์สมบัติต่างๆที่กำลังดิ้นรนหาอยู่นั่นเอง แต่ฝากความหวังไว้กับบ้านหลังใหญ่รถหลายคัน แม้กระทั่งว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีลูกหลาน ก็ไปฝากความหวังความสุข ฝากเป็นฝากตายไว้ครับลูกหลาน ฝากไว้กับทรัพย์สมบัติต่างๆที่หามาได้นะ โดยบ่ได้เห็นคุณค่าทางธรรมะคือความจริงของตัวเอง ที่ทุกคนสุดท้ายแล้วนั่นนะต้องตาย แต่ละแต่ละคนแต่ละคนบัดนี้ที่เฮาแม้นเฮาสิผ่านอารมณ์ความรู้สึกในความเสียใจดีใจพอใจบ่พอใจมามากมายปานใดก็ตาม ถ้าเฮาหันเข้ามาหาความจริงของชีวิตจริง ประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง ว่าเฮานั้น ตลอดที่จำความได้ผ่านมาจนเฒ่าปัจจุบันนี้ เออหาที่พึ่งอันแท้จริง โดยสิวางใจกับความสุขความสมหวังไว้กับสิ่งของอันใดอันหนึ่ง เงินทองรถบ้านไร่นา ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างต่างๆเออก็มีหาความตายใจได้อยู่บ่หรือสิฝากความหวังความสุข ความสบายใจตายใจไว้กับลูกเต้าเหล่าหลานหรือญาติพี่น้องพ่อแม่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเออกะพ่อเป็นตาตายใจได้อยู่บ่ และ เฮาไปหาที่พึ่ง คำว่าหาที่พึ่ง หมายถึง ความ สงบใจสบายใจคือว่าตายใจได้อยู่บ่ ตายใจได้อยู่บ่จากรถจากบ้านจากบุคคลสัตว์สิ่งของที่เฮาไป สั่งสม หามาไว้ และสุดท้ายแล้วทั้งหลายเหล่านั้น เฮาก็ต้องตายจากมันเห็นไหม จึงบอกว่าที่พึ่งอันประเสริฐที่พึ่งอันสุดท้าย ที่พวกเฮามีมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่แล้วเกิดมากับพร้อมลมหายใจ สุดท้ายแล้วก็ต้องตายไปกับการหมดลมหายใจ ก่อนที่คิดได้ก่อนที่สิตาย คือว่าหาที่พึ่งสุดท้าย อันที่เป็นที่พึ่งได้ จริงๆเลยคือตนเองบ่แม่นผู้อื่นบ่แม่นสิ่งของอื่น บ่แม่นว่าไปตายใจกับอันอื่นๆเลย และถ้าเฮาได้ยินฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ยินฟังธรรม หนทางอันประเสริฐหนทางที่จะออกจากความทุกข์ได้จริงๆ ก็คือลมหายใจเจ้าของเอง อย่างว่าตะกี้เฮาบ่รู้แม้นเฮาสิเคยทำผิด มากมายเพียงใดก็ตาม แม้นเฮาสิเคยยึดมั่นถือมั่น ตายใจฝากความหวังไว้ กับบุคคล ที่ว่าไว้ใจได้ ลูกหลานเหลนพ่อแม่ ผัวเมีย และ ทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใดก็ตาม นั่นคือความที่เฮาเคยเห็นผิดมาแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ต้องตายจากสิ่งเหล่านั้นนะ เมื่อคิดได้แล้วหาที่พึ่งอันประเสริฐ เป็นทางที่จะบ่ต้องกลับมาเกิดอีกนี่ไหม ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์นี่เห็นบ่ล่ะ สิ่งใดบ่ได้ดังใจสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์อีก แต่สุดท้ายนั่นน่ะความตายเนี่ยก่อนที่สิตายที่มันถูกกว่าอีก เออบาดมันตายอีหลีนั่นมัน ให้มันตายซะก่อนแต่ว่าก่อนที่ตายมันถูกกว่า <coughs> อย่าลืมว่าความคิดสุดท้ายของเฮาเอง แล้วก็อารมณ์นั่นแหละสิพาเฮาไป บ่มีผู้อื่นผู้ใดผู้หนึ่งพาเฮาไป ตัวเฮาเอง ความคิดจิตสุดท้าย อารมณ์สุดท้ายสิเป็นตัวพาไปตามภพภูมิต่างๆ เออ ทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ซอยเหลือหยังเฮาบ่ได้ บาดจิตบาดจิตสุดท้ายที่สิตาย เออ ลูกเต้าเล่าหลานก็ซอยเหลือหยังเฮาบ่ได้ บุคคลสัตว์สิ่งของทรัพย์สมบัติต่างๆซอยเหลือหยังเฮาบ่ได้ นั่นแหละจังว่า ให้ทำความเข้าใจว่าสิ่งจำเป็นสำคัญในขณะที่มีชีวิต ก็บ่มีหยังมากอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัย และบุคคลที่สิพ่อพึ่งพาได้คือความดีของเฮาเอง เข้าใจบ่ล่ะแม้เจ้าสิมีสมบัติมากมายเพียงใดก็ตาม สิ่งนั้นบ่ทันได้เป็นของที่ตายใจได้แต่สิ่งที่ตายใจได้คือความดี ที่เฮาเฮ็ดไว้กับลูกเต้าเหล่าหลาน ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่ก็ว่าไป เออ ความดีตัวนั้นแหละเขาสิกลับมาเบิ่งแต่ว่าสิดูแลกันได้เฉพาะมีชีวิตเท่านั้นเด้ ใจว่าล่ะ <coughs> คนเฮาเคารพนับถือกันเคารพนับถือโดยบ่ต้องบังคับนี่คือความดี บ่แม่นยศถาบรรดาศักดิ์บ่แม่นตำแหน่ง บ่แม่นอำนาจเงิน บ่แม่นตัวนั้นเด้อ พวกเป็นข้าราชการทั้งหลายถ้าเคารพนับถือหัวหน้าหน่วยงานต่างๆเขาเคารพ เคารพนับถือโดยตำแหน่งโดยยศถาบรรดาศักดิ์ซื่อ นี่เป็นการเคารพตามธรรมเนียมหรือประเพณีอันหนึ่ง เออที่สืบต่อกันมาแต่ว่าความเคารพจริงๆนั่นนะ ถ้าหัวหน้าหน่วยงานนั้นๆเป็นคนดีจริงๆ อันนี้ความเคารพนี่สิเป็นความเคารพโดยสุดใจ ตายใจว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนดี นี่ต่างหากคือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือเฮาได้ แม้นมีชีวิตอยู่หรือตายไปก็สร้างบัดนี้ก็ความดีอันนี้แหละ ที่พวกเฮาเฮ็ดไว้เองนี่แหละ นั่นแหละจังว่า คนเฮามีสิ่งที่ปกปักรักษาเจ้าของเองก็คือกรรมดี นี่มีชีวิตอยู่คือกรรมดี อ่าก็ เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ มีความรักเมตตาผู้อื่นเสมอด้วยตน รักตนเสมอผู้อื่นรักผู้อื่นเสมอด้วยตนนี่เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตนนั่นแหละความดีตัวนี้แหละที่ปกปักรักษาเฮาเอง นี่แหละที่พึ่งของตนก็คือความดี ตัวนี้ต่างหากแต่ว่าเฮาบ่ได้ยึดติดในดีให้เข้าใจดีๆเด้อ คน คนประกอบด้วยธรรมคนประกอบด้วยความจริง คำสั่งสอนพระเจ้าท่านจังสิเข้าใจคำนี้ ว่าเออ หามากก็หามากโดยสุจริตได้บัดนี้ บ่ได้ไปเบียดเบียนบ่ไปลักฉ้อฉลกลโกงมอมเมาอิหยังเอาของไผดอกแต่มีมาได้แล้วจังซี่ก็แบ่งปัน แต่เฮาเห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของเจ้าของเองนั่นแหละ คำว่าปกติจิตปกติศีลสิเป็นแบบนั้นนะ บ่มีความ คิดในการอยากทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ ความกังวลสิบ่มีบ่มีเลยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมีสมาธิจิตตั้งมั่นละบาดนี้ เออมันตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ไสก็ตั้งมั่นอยู่ในความ สงบของเจ้าของเองตั้งมั่นอยู่ในความบ่บ่กังวลบ่เร่าร้อนบ่ย้านไผมาลักมาตีมาฆ่ามาปล้นมาจี้คืนดอก ก็เลยว่า ก็เลยเกิดกลายเป็นสมาธิเกิดความสงบภายในตนเอง และความดีที่กระทำไว้สิกลับมารักษาเฮาก่อนเฮาที่สิตายดอกที่เฮาซอยเหลือตัวเองบ่ได้ เออบาดมันเฒ่าแก่ชรามาแล้ว เออความดีที่เฮาไปเฮ็ดกับผู้อื่น ก็สิย้อนสะท้อนขึ้นมาหาเฮาเอง บ่คือคนเลวเด้ คนเลวแม้นสิรวยปานใดก็ตามมียศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจมากปานใดก็ตาม เขาสิเคารพตอนที่มีอำนาจตอนที่มีตำแหน่งตอนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ บาดเบิด จากตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์แล้ว เขาบ่ได้เคารพ โดยความสมัครใจจริงใจ เออเบิดอำนาจแล้วเขาบ่เกรงกลัวเด้เพราะว่าบ่มีอีหยังที่เกรงกลัว เออ นั่นแหละ คือคนรวยๆที่ว่ามี หารังแกต่อคนอื่นนั่นแหละ เออเขายังหาวิธีสิฆ่าอยู่เด้ บ่ได้แม่นเด้ว่าเขาย้าน บ่แม่นเลยที่เขาย้านเขาลบเขาหลอบเอาไว้นั่นเขารักษาตัวเอง นั่นแหละจังว่าอีหยังที่สู่ความดีที่เฮาเฮ็ดไว้ได้วะ และทั้งหลายสุดท้ายแล้วที่ทุกคนจะต้องพลัดพรากจากมัน เออในจิตสุดท้าย ลมหายใจเด้อเอาลมหายใจเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งอื่นนอกจากนี้บ่มีอีก แม้นเฮาสิไประลึกนึกถึงความดี กันในเป็นส่วนดีในระดับหนึ่ง อารมณ์นั่นแหละจิตสุดท้ายแห่งอารมณ์นั่นแหละจะพาเฮาไป ไปตามภพภูมิอื่นๆที่มันต้องไปเกิดอีกแน่ นั่นแหละจังว่า อารมณ์พาไปอารมณ์พามาพากลับพาเกิดพาแก่พาเจ็บพาปวดพาป่วยพาตาย และทั้งหลายเหล่านี้ที่พึ่งทั้งหลายเหล่านี้อันเป็นวัตถุสิ่งของ เหล่านี้เป็นของบ่เที่ยงแท้เป็นของบ่แน่นอน เป็นของบ่จีรัง เป็นไปด้วยความดับความแตกความสลายและเบิดเป็น นะเบิดเป็น สิ่งที่เบิดบ่เป็นหายบ่เป็น มีที่เดียวที่สิบ่กลับมาทุกข์อีกเลยคือพระนิพพาน เฮาสิผ่านอารมณ์ชั่วร้ายมาเพียงใดก็ตามดีใจ เคยเฮ็ดผิดมาอีหยังมากมายเพียงใดก็ตามอย่าคิดถึงมัน นี่คือที่พึ่งสุดท้ายคือลมหายใจ ให้คิดถึงลมหายใจเท่านั้นถ้าคิดถึงอย่างอื่นแล้วก็เป็นว่า อารมณ์นั่นแหละสิพาเฮาไปเกิดอีก อย่างบอกว่าแต่ละคนแต่ละคนสุดท้ายแล้ว อย่าคิดมากกลับเข้ามาคิดถึงลมหายใจโลดระลึกนึกถึงลมหายใจ บ่ต้องไปเร่าร้อนและกังวลอันนั้นอันนี้สิได้บุญบ่สิได้บาปบ่หยุด เข้าลมโลด บางนี้ตั้งหากล่ะ บางสิบ่พาเฮามาเกิดอีก ความคิดเฮาบ่ไปถึงบ่ถึง พ่อแม่ก็สร้าง ลูกผัวลูกเมียก็ตาม ญาติพี่น้องก็สร้างบุคคลใดก็ตาม สุดท้ายแล้วก็ บ่อาจสามารถที่เป็นที่พึ่งให้เฮาได้ ลมหายใจของเจ้าของเด้อนี่แหละจึงบอกว่าพึ่งตนเองเถอะ สุดท้ายแห่งความจริงแล้วบ่มีผู้ใดซอยหยังไผได้ นะ แม้พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นก็เป็นแต่เพียงบอกทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็แนะแนวทางให้ซื่อๆนะ ตัวเองต่างหากสร้างเองเฮ็ดเองเป็นเองมาเกิดเอง มาเจ็บมาปวดมาป่วยตายเอง แต่ถ้าบ่อยากกลับมาตายอีกก็อยู่ในลมหายใจนั่นแหละ ฉะนั้น ให้ทุกคน หาที่พึ่งของตนเองเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดก็คือตนเองลมหายใจตนเองเฮาเกิดมาด้วยกับลมเฮาอยู่ด้วยลม นะ และสุดท้ายแล้วเฮาก็ตายด้วยลมนี่ไหม เกิดมาที่แรกบ่ฮู้จักว่าลมมีคุณค่าลมหายใจเข้าออกนี่สุดท้ายแล้วอย่างน้อยๆเฮาก็ต้องเห็นคุณค่าของมัน เออ เลิกคิดหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นที่พึ่งป้องกันตาย หรือป้องกันหยังก็แล้วแต่บ่มีแนวใดป้องกันได้ลมหายใจตัวเองนี่แหละ สิป้องกันได้ <coughs> ป้องกันความคิดบ่ให้มันไปคิดหาผู้นั้นผู้นี้ติดนั่นติดนี่ อย่าลืมว่าอารมณ์นั่นแหละที่พาไปเกิดตามภพภูมิต่างๆฉะนั้นวิธีการหยุดความคิดได้ บ่ให้มันไปคิดถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้อารมณ์เกิดบ่ได้ภพเกิดบ่ได้ลมหายใจเด้อ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ในลมหายใจเข้าออกเข้าออกนี่แหละ บ่มีผู้ใดสายจะค้นดอกนะ แม้กระทั่งว่า คนนี่ทำบาปทำเลวมาตลอดตลอด บาดสุดท้ายมา คิดนึกถึงคือโจร โจร นายโจรฆาต ทำเลวมาตลอด ฆ่าคนเท่าใดนับบ่ได้คือกัน บัดที่สุดท้ายบัดที่ตายนั่นน่ะ <coughs> ได้ยินฟังธรรมของพระพุทธเจ้า พระสารีบุตรไปโปรดเอา เออที่สุดท้ายบัดที่ตายกลับเข้ามาสู่ลมหายใจ เออตำราเพิ่นว่าบรรลุอนาคามีไหมมันไม่ธรรมดาเพราะ นั่นแหละจึงบอกว่าขนาดเขาสิตายได้นั่นนะ เออ ในแค่ นาทีสุดท้ายที่เขาสิตายเขากลับมาสู่ลมหายใจ ทุกโทษท่านทั้งหลายที่เคยทำบาปทำเวรทำกรรมอันใดไว้ที่เขาบ่ไปคิดถึงเห็นไหม บ่บ่หลับบ่ให้ผลสนองเขาขึ้นได้เลยเพราะว่าเขาบ่ไปคิดถึง ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ความคิดเด้อเป็นสะพานเป็นท่อลำเลียงให้อารมณ์เกิดความคิด ความคิดที่เฮาไปคิดถึงอดีตนั่นเอง จงลืมความจำให้เบิดจากว่าล่ะกลับเข้ามาสู่ลมหายใจและพยายามอยู่กับลมหายใจของเจ้าของให้มันได้มากๆจนเกิดความเคยชิน แต่ว่าบ่ต้องคุมได้มั่งบ่ได้มั่งได้มั่งบ่ได้มั่งก็ช่างมัน คำว่าได้หรือบ่ได้นี่บ่แม่นว่าบ่คิดหยังเลยเด้ แต่ให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ในลมหายใจของเจ้าของเอง เห็นอยู่แค่นี้ ความทุกข์ทั้งหลายความกลุ้มใจทั้งหลาย บ่มีผู้ใดถอดออกให้เฮาได้เด้ บ่มีผู้ใดเอาออกเฮาได้ดอก เฮาเองต่างหากจะต้องเอาออกเองและการเอาออกก็บ่ได้เอาออกโดยความคิดพร้อม เอออยู่กับลมหายใจทำความรู้สึกตัวอยู่ในลมหายใจมันออกเองเข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละจังว่าเฮาสิทำเลวมาเพียงใดก็ตามเถอะ ตัวอย่างที่เฮ็ดให้เกิดกำลังใจก็มีอยู่โจรองคุลิมาน เออก็บรรลุอรหันต์ได้เห็นบ่ล่ะ สันตติอมาตย์ฆ่าเป็นแสนๆบาทสุดท้ายจิตสุดท้ายนี่แหม ตายบรรลุอรหันต์ว่าซั่นตายในมือนั้นบรรลุอรหันต์ในมือนั้นตายอรหันต์ทั้งเป็นคนนั่นแต่ว่าตายในมือนั้นเด้ นั่นแหละแม้สัน แม้ นายจุลคาตก็คือกัน ได้บันทึกไว้ว่าเป็นอนาคามีบาดจิตสุดท้ายนี่ฆ่าคนบักหลายไหม <coughs> นี่แหละเพราะว่าความคิดของเราที่แรกพระสารีบุตรไปโปรดเอา จะลืมว่าเลวระย่ำขนาดได้อันก้อนเล่าที่สีตายนั่นนะ ตัวเราเอง ลักเล็กขโมยน้อยมาแต่เกิด เพราะความหิว เพราะความกระหายเพราะความบ่มีเพราะความบ่รู้อย่างหลายอย่างนั่นแหละ เป็นโจรปล้นมาเรื่อยฆ่าคนมาเรื่อยปัจจุบันมามาได้เมีย เออพอดีละ กับพระราชาว่าผู้ใดสิอาสาฆ่าโจรทั้งหลายเหล่านี้มันจับได้ สามหมื่นห้าพัน คน โจรผู้นี้เลยยกมือขึ้นผมสิอาสาเอง พระราชาเลยว่าประทานอภัยให้ชีวิตเจ้าว่าเจ้าต้องฆ่าพวกนี้ไปฆ่าอยู่หั่นแหละสุมือสุมือ จนสุดท้ายแล้ว อายุมันก็หลายขึ้นฟันข้อทีหนึ่งสองเทื่อก็บ่ขาดตั้งแต่กี้ฟันขาดจุดขาดจุดบัดนี้บ่ขาด เออเขาก็เลยปลดระวาง ปลดระวางแล้วมื้อนึงก็เลยป่วย เออป่วยแล้วกันคิดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองเฮ็ดฟังดีๆคิดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองเฮ็ดมานี่แหละความจำเห็นบ่ สัญญาอารมณ์ ขาผู้นั้นอยู่หันขาผู้นี้อยู่นี่ไล่มาขาปล้นกี้แบบนั้นแบบนี้เออบ่ฮู้จักเลยว่าแต่ของกำลังเป็นหยังตอน สุดท้ายพระสารีบุตรเพิ่นมายืน อยู่หน้าบ้าน เลยบอกเมียว่า พระพระนั้น สมณะนั้นมายืนอิหยังอยู่หันเขามาบิณฑบาตบ่เฮาเป็นคนบาปนั่นเห็นบ่ล่ะ เฮาเป็นคนบาปเฮาทำบุญบ่ได้ดอกบอกเราหนีซะไปบ้านหลังอื่นซะ เออบอกสองเทื่อสามเทื่อ พระสารีบุตรเมียผู้ใดเป็นผู้บอกย่างมาบ่ได้มาบิณฑบาต เออบ่ได้มาต้องการอาหารแต่ว่าสิมาเยี่ยมซั่น เออมาเยี่ยมเฮาเฮ็ดหยังนั่นความคิดเราเริ่มดีขึ้นมา เฮาบ่ได้มีญาติแถมซ้ำเฮาเป็นคนฆ่าคนนี่นี่ความคิดลับ กลับขึ้นไปหาอันแนวบ่ดีอีกแล้ว ก็เลยว่าขออนุญาตเข้าไปได้บ่สิไปเบิ่งคนป่วยนั่นแหละ เข้าไปแล้วก็ คนป่วยก็นอนอยู่เด้นอนถามว่าคุณเจ้ามาหยัง โอ้ยมาเยี่ยมมายามกันซื่อๆน่ะเออ ตะกี้พวกเฮาเคยเป็นหมู่เป็นพวกกันนั่นเพิ่นปลอบใจให้ลงมาเห็นบ่ล่ะ ผมทำบุญบ่ได้ดอกเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ดอกผมเป็นคนบาปผมฆ่าคนมาตลอด เออ ตอนนี้ยังฆ่าอยู่บ่นี่นี่เห็นเพิ่นให้น้อมเข้ามาสู่ปัจจุบัน ตอนนี้ยังฆ่าอยู่บ่บ่ ตอนนี้เจ้าอยู่ต่อหน้าไผบ่อยู่ต่อหน้าพระคุณเจ้า นี่คือปัจจุบันอันสิ่งที่ผ่านมาแล้วนั่นที่เฮาไปคิดคิดถึงเมื่อไหร่เกิดกังวลเมื่อนั้นอ่าภพเกิดเมื่อนั้นเพิ่นก็เทศไปนั่นแหละ เออเพราะนั้นเลิกคิดถึงได้บ่ แล้วคือบ่ทำสติรู้สึกตัวตัวพร้อมอยู่ตรงหน้ากับอาตมาตอนนี้เนี่ย เออ เพิ่นก็นึกปึ้งขึ้นมาได้ก็เงือกเบื้องหน้าพระสารีบุตรนะ เออ เฮาสิหายใจไปพร้อมๆก่อนเนาะว่าซั่น ก็หายใจเข้าหายใจออกตายซ้ำบันทึกในตำราว่า เป็นอนาคามีว่าซั่น นั่นแหละจังซั่นแหละจังบอกว่าทุกคนแม้นเฮาสิเคยทำผิดทำบาปผ่านความเลวความ อย่างมากมากมายเพียงใดก็สร้างจะคิดถึงมัน เออให้ทุกคนอยู่ในปัจจุบันบัดนี้ ฝึกอยู่ในลมหายใจของตัวเองให้มากๆฝึกอยู่ในหันแหละ บาดสุดท้ายมามันแลนหาพึ่งผู้นั้นผู้นี้บาดความเจ็บความปวดความป่วยบ่มีผู้ใดซอยกูได้กูร้อนกูหนาว เออกูสะท้านเจ็บเข้าไปในกระดูกเนื้อหนังสะท้านไปเบิดปวดไปในหัวใจก็บ่มีผู้ใดเอาให้กูได้นี่ ทรัพย์สมบัติมากมายก็ซอยเหลือบ่ได้ลูกเต้าเล่าหลานมากมายความร่ำรวยมากมายก็ซอยเหลือจังกูบ่ได้หน้าเนี่ย มันก็หันเข้ามาพึ่งตัวเองคือลมหายใจของตัว นั่นแหละให้ทุกคนน่ะจิตสุดท้ายตายกับลมหายใจซะ เออเตรียมตัวไว้แต่เดี๋ยวนี้ เตรียมตัวตายจักบ่ล่ะ บาดมันสิตายไหมหรือก็ตั้งใจตายตัวบางที่มันก็บางที่มันก็ตายอาจตอนเตรียมตัวนี่เด้เพราะว่าความตายบ่มีนิมิตหมายบอกไผได้เด้ แต่ความเกิดเขาก็ยังเกิดมาด้วยความบ่รู้เออบ่มีผู้ใดบอกว่าเฮาเกิด เมื่อใดสุดใดซ้ำไปเฮาก็บ่รู้ได้ว่าว่าบ่มีว่าเฮาบ่รู้ได้ว่าวันเกิดตัวเองอะนะก็ยังบ่รู้ผู้อื่นบอกยังฮู้แต่ว่าบาดความตายนี่บ่มีไผบอกได้เด้แม้แต่ตัวเองเข้าใจบ่ล่ะ แม้แต่ตัวเองยังบ่รู้ผู้ใดจะไปบอกเจ้าตายวันที่เท่านี้มื้อนั้นมื้อนี้วันนั้นวันนี้มันมีอยู่บ่บ่ตัวเองก็ยังบ่รู้ นี่แหละจึงบอกว่าเตรียมตัวตาย บางคนมันก็ตายตอนเตรียมตัวนี่แหละเออเพราะว่าตายนั่นน่ะ ย่างไปดีๆล้มขุมวิปูหัวฟาดพื้นตายซ้ำ เออช็อกตายซ้ำ หลายๆอย่างที่มันสิเป็นขึ้นมาเองดอกนั่นแหละจึงว่าเตรียมตัวไว้ เตรียมตัวไว้ มันยังมีเสี้ยวหนึ่งที่มันวับเข้ามาดอกนาบัดบัดสิตายจริงๆนั่นน่ะ เสี้ยวหนึ่งวับเข้ามาสู่ลมหายใจลมหนึ่งลมสองตายซ้ำนี่นะมันยังมีจึงบอกว่าเตรียมตัวให้ดี เออ แต่พวกเตรียมตัวเดียวแล้วได้มีโอกาสป่วยตายบัดนี้เป็นโชคดีรู้จักบ่ล่ะ โอกาสป่วยตาย ธรรมะเฮาก็ฟังมามากแล้ว เออก็นึกถึงตรงลมหายใจนั่นแหละบัดนี้นี่แหละจึงบอกว่าทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมโดยลมหายใจ เออ ปฏิบัติธรรมบ่แม่นว่า มานั่งอยู่จังซี่ตลอดมานั่งหรือว่าใส่สุดมีทา บ่แม่นแบบนั้นเด้อปฏิบัติธรรมคือการประคองจิต ไม่ให้ไปคิดถึงอดีตและอนาคตไม่ให้มีความคิดในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นไม่ให้ไปทำร้ายทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง นะปฏิบัติธรรมทั้งประกอบอาชีพการงานไปได้เออคือการไม่ทำร้ายผู้อื่นนั่นแหละ ปฏิบัติธรรมก็เลย น่าสรุปลงแล้วศีลก็อยู่ตอนที่เฮาบ่คิดร้ายผู้อื่นนั่นแหละ ศีลก็อยู่หั่นแหละสมาธิก็อยู่นำกันกับศีล ปัญญาก็เกิดอยู่นำกันแหละเพราะปัญญา ก็คือไม่ไปเบียดเบียนนั่นเองคือเอาตัวเองบ่ให้เกิดความเดือดร้อนนั่นเองปัญญาก็ดีศีลสมาธิและปัญญาก็อยู่ในขณะที่เฮาอยู่ในลมหายใจก็แม่น นะที่เฮาบ่คิดร้ายกับไผเลยก็แม่นนะ นั่นแหละจึงว่าทุกคนเตรียมตัวตาย แล้วก็ตั้งใจตายจักบ่ ตั้งใจตายตัวคนมีโอกาสป่วยนะหายใจแวบเข้าแวบเข้าแวบเข้ามันได้ตั้งท่าเด้นั่นจักบ่ล่ะพวกบ่ได้ตั้งท่านี่นะบ่ฮู้ว่าอารมณ์จิตสุดท้ายมันสิไปอยู่ไสนี่นะ เออถ้า ถ้าเตรียมตัวยังยังพอมีโอกาสอยู่ ใจบ่ล่ะคำว่าเตรียมตัว ถ้าตั้งใจนี่ก็หังดีแหละบัดนี้ นั่นแหละ ทุกคนไปฝึกเอาตัวเองนั่นแหละ บ่ต้องไปอิหยังมากดอกฝึกสมาธิอิหยังนั่นน่ะลมหายใจเท่านั้นแหละฝึกเอายืนเดินนั่งนอนทำการทำงานก็ให้มันเฮ็ดได้ นั่นแหละแต่ว่าแต่ละคนนั่นน่ะมันหนีบ่พ้นความตายดอก เกิดมาพร้อมลมหายใจด้วยความไม่รู้พร้อมบัดนี้มันรู้แล้วจงตายไปกับลมหายใจในในตัวเองเถอะ แต่ว่าจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ต้องตายนี่นะ จึงบอกว่าทุกคนไปฝึกหัดเอาอ๋อพอ